สายโทรศัพท์ดังขึ้นตอนตีสามสิบห้า เธอไม่ขยับเลยมีเลือดเต็มไปหมดขอความช่วยเหลือด้วย เสียงของผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งพบศพภรรยานอนนิ่งในอพาร์ตเมนต์ใจกลางโตรอนโตสิ่งที่ตำรวจยังไม่รู้คือผู้หญิงที่นอนจมกองเลือดคนนี้คือหนึ่งในแพทย์หัวใจที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดของแคนาดา แพทย์หญิงชาวอินเดียวัย สามสิบสอง ปีที่ชีวิตสมบูรณ์แบบ perfect ถูกสร้างขึ้นบนกองโกหกมรณะเบื้องหลังเสื้อกาวขาวและชื่อเสียงอันทรงเกียรติซ่อนความลับอันตรายจนต้องแลกมาด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง คืนนี้เราจะเปิดโปงว่าชีวิตสองหน้ากับความหลงใหลที่ซ่อนเร้นนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ทำให้วงการแพทย์ทั้งประเทศช็อกหนัก ฝันร้ายที่ร้ายแรงที่สุดของเธอเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลโตรตันตโจน ทุกคนรู้จักเธอในชื่อ หมอปริยา ศัลยแพทย์หัวใจอัจฉริยะวัย สามสิบสอง ปีที่ทำในสิ่งที่แพทย์ส่วนใหญ่ทำได้แค่ฝัน เธอคือหัวหน้าภาควิชาที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์โรงพยาบาลเรียกความเคารพจากเพื่อนร่วมงานที่อายุเป็นสองเท่าของเธอและช่วยชีวิตคนมานับไม่ถ้วน ผนังห้องทำงานของเธอเต็มไปด้วยใบรับรองรางวัลและภาพถ่ายจากงานประชุมวิชาการที่เธอมักได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรหลัก เส้นทางสู่ความสำเร็จในวงการแพทย์แคนาดาของเธอเริ่มต้นเมื่อ แปด ปีก่อนที่สถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งอินเดีย เอมส์ กรุงเดลีซึ่งเธอจบอันดับหนึ่งของรุ่น การย้ายมาอยู่แคนาดานั้นโหดห้ามากการตรวจสอบวุฒิการสมัคร Residency และสอบใบประกอบวิชาชีพนับไม่ถ้วนเพื่อพิสูจน์ว่าเธอมีมาตรฐานเทียบเท่าแพทย์แคนาดา แต่เธอฝ่าฟันทุกอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่นที่เป็นเครื่องหมายการค้าของเธอ ชุมชนแพทย์อินเดียแคนาดาเฉลิมฉลองเธอในฐานะเรื่องราวความสำเร็จ หญิงสาวอัจฉริยะที่เอาชนะกำแพงวัฒนธรรมการเลือกปฏิบัติทางเพศและความสงสัยจากเพื่อนร่วมวิชาชีพจนก้าวถึงจุดสูงสุดของศัลยกรรมหัวใจ เธอปรากฏตัวในวารสารการแพทย์ได้รับเชิญไปพูดทั่วโลกและถูกสื่อแคนาดาอ้างอิงบ่อยๆว่าเป็นแบบอย่างของผู้อพยพที่ประสบความสำเร็จ การแต่งงานกับวิศวกรซอฟต์แวร์หนุ่มจากแวนคูเวอร์ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของเธอสมบูรณ์แบบขึ้นไปอีก ทั้งคู่คือคู่พลังที่ครอบครัว immigrant รุ่นใหม่ยกให้เป็นตัวอย่างของสิ่งที่เป็นไปได้ในแคนาดา สองคนการศึกษาสูงอาชีพดีเยี่ยมแต่ยังรักษาคุณค่าทางวัฒนธรรมและประเพณีครอบครัวไว้ได้ ในงานชุมชนเธอสลับพูดอังกฤษฮินดีและปัญจาบได้อย่างลื่นไหลพูดเรื่องผ่าตัดหัวใจกับเพื่อนแพทย์ได้สนุกสนานหรือคุยเรื่องจัดงานแต่งแบบอินเดียกับป้าทั้งหลายที่วัดได้อย่างอบอุ่น เธอคือภาพของความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างความสำเร็จทางอาชีพกับความเป็นอินเดียแท้ซึ่งหลายครอบครัว immigrant ใฝ่ฝันแต่ทำไม่ได้ แต่แรงกดดันจากการรักษาภาพลักษณ์ที่ perfect นี้เริ่มบีบคั้นจนหายใจไม่ออก ทุกครั้งที่ออกสื่อทุกงานเลี้ยงชุมชนเธอต้องคิดให้ดีว่าจะแต่งตัวอย่างไรพูดอะไรทำตัวอย่างไรเพื่อไม่ให้เสียหน้าครอบครัววิชาชีพและชุมชน การเป็นแบบอย่างให้เด็กสาวอินเดียรุ่นใหม่ในวงการแพทย์เริ่มรู้สึกเหมือนโซ่ทองที่รัดแน่นขึ้นทุกวัน รอยยิ้มมั่นใจที่เธอใส่ในงานประชุมวิชาการและสีหน้าอบอุ่นที่โชว์ในงานครอบครัวคือหน้ากากที่ซ่อนความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป ความสำเร็จที่เธอต่อสู้มาทั้งชีวิตกลายเป็นกรงทองที่เล็กลงทุกวัน การแต่งงานถูกจัดโดยครอบครัวด้วยความรอบคอบเหมือนดีลธุรกิจใหญ่ พ่อแม่ของเธอซึ่งเป็นแพทย์ที่อพยพมาแคนาดาตั้งแต่ยุค แปดสิบ เอส คัดเลือกเจ้าบ่าวจากกลุ่มผู้สมัครที่เหมาะสม โดยพิจารณาการศึกษาอาชีพประวัติครอบครัวและความเข้ากันได้ที่ดูเหมือนสัมภาษณ์งาน เขาเป็นทุกอย่างที่พ่อแม่หวังไว้วิศวกรซอฟต์แวร์วัย สามสิบห้า จบปริญญาโทจาก ยู บี ซี เงินเดือน หก หลัก ไม่มีนิสัยไม่ดีประวัติครอบครัวสะอาดปราศจากข่าวฉาวหรือโรคจิต ฝ่ายเจ้าบ่าวพ่อแม่เป็นเจ้าของเครือร้านอาหารอินเดียที่แวนคูเวอร์ก็ประทับใจในวุฒิการแพทย์และสายเลือดดีของเธอไม่แพ้กัน งานแต่งจัดยิ่งใหญ่สามวันเต็มขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์เดอะซันเดียนทามีแขกห้าร้อยคนพิธีแบบประเพณีเต็มสูบและเครื่องประดับทองคำมากพอเปิดคลินิกเล็กๆได้เลย ภาพถ่ายงานแต่งโชว์คู่บ่าวสาวเปล่งประกายท่ามกลางญาติยิ้มแย้มสื่อตีพิมพ์ยกย่องว่าเป็นการรวมตัวของสองตระกูล immigrant ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในแคนาดา หลังแต่งงานทั้งคู่ย้ายมาอยู่โตรอนโตซื้อบ้านสวยในย่านไฮเอนที่เต็มไปด้วยครอบครัวมืออาชีพ immigrant บ้านตกแต่งผสมผสานความทันสมัยแบบแคนาดากับของโบราณอินเดียได้อย่างลงตัวดูเป็นคู่รักสองวัฒนธรรมตัวอย่าง ชีวิตภายนอกดูสมบูรณ์แบบไร้ที่ติทั้งคู่ไปงานประชุมแพทย์และงาน tech ด้วยกันจัดดินเนอร์ปาร์ตี้ให้เพื่อนฝูงที่ประสบความสำเร็จเหมือนกันและขึ้นนิตยสารชุมชนบ่อยๆว่าเป็นตัวอย่างของการแต่งงานแบบจัดที่ประสบความสำเร็จในยุคใหม่ เพื่อนฝูงและญาติยกย่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่เสมอใช้เป็นตัวอย่างสอนลูกหลานรุ่นหลังถึงข้อดีของการแต่งงานแบบจัดแต่เบื้องหลังการโพสต์รูปคู่ที่ประสานกันแปะและการปรากฏตัวต่อสาธารณะที่สมบูรณ์แบบความห่างเหินทางอารมณ์กลับเพิ่มขึ้นทุกเดือน ทั้งคู่เก่งในการรักษาภาพลักษณ์ร่วมกันแต่กลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านตัวเอง งานแพทย์ของเธอโหดร้ายและกินพลังงานมหาศาลสัปดาห์ละ แปดสิบ ชั่วโมงถือว่าปะกิ้งก่าการตัดสินใจเรื่องชีวิตความตายทุกวันทำให้แทบไม่มีแรงเหลือมาดูแลความสัมพันธ์ส่วนตัว การผ่าตัดฉุกเฉินทำให้เธอหายจากโต๊ะอาหารครอบครัวประชุมวิชาการต้องบินไปต่างจังหวัดสุดสัปดาห์และความสูญเสียคนที่สร้างกำแพงทางอารมณ์ที่ยากจะข้าม สามีแม้จะมีงานหนักเหมือนกันแต่ไม่เข้าใจความกดดันเฉพาะตัวของวิชาชีพแพทย์เขามองว่าชั่วโมงทำงานยาวและความเหนื่อยล้าทางใจของเธอเป็นทางเลือกไม่ใช่ความจำเป็นคำแนะนำเรื่อง work life balance ของเขาจึงฟังดูไร้เดียงสาและไม่เห็นใจ บทสนทนาค่อยๆเหลือแค่เรื่องธุรการนัดหมายงานสังคมการไปหาญาติและจัดการบ้าน ความเชื่อมโยงทางอารมณ์ลึกๆที่ทั้งคู่หวังว่าจะเกิดเองหลังแต่งงานไม่เคยเกิดขึ้นเลย ทั้งคู่ทำงานเป็นคู่หูครัวเรือนได้ดีแต่หาความใกล้ชิดและความเข้าใจแท้จริงไม่เจอ ความโดดเดี่ยวของเธอยิ่งหนักเพราะรักษาภาพลักษณ์คู่ชีวิตสมบูรณ์แบบทำให้เธอไม่กล้าปรึกษาใครเรื่องปัญหาการแต่งงาน ทุกงานเลี้ยงทุกงานชุมชนทุกการรวมญาติเธอต้องแสดงบทภรรยาที่มีความสุขขอบคุณการแต่งงานแบบจัดและชมว่าสามีสนับสนุนอาชีพเธอมากแค่ไหน สภาพแวดล้อมโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยอารมณ์เข้มข้นและเรื่องชีวิตความตายกลับสร้างความผูกพันกับเพื่อนร่วมงานที่รู้สึกจริงกว่าน้ำเน่าที่บ้าน เธอเริ่มตั้งตารอไปทำงานไม่ใช่แค่เพื่อความสำเร็จในอาชีพแต่เพื่อความเชื่อมโยงทางใจกับคนที่เข้าใจความกดดันและความรับผิดชอบเดียวกัน การคุยกันยาวๆหลังผ่าตัดแยกๆกับเพื่อนร่วมงานให้ความใกล้ชิดทางอารมณ์ที่ขาดหายไปจากการแต่งงานแบบจัด ความสัมพันธ์แบบมืออาชีพเหล่านี้สร้างจากประสบการณ์ร่วมกันความเคารพซึ่งกันและกันและความเข้าใจแท้จริงสิ่งที่การแต่งงานของเธอไม่มีแม้จะพยายามมาหลายปี ความแตกต่างระหว่างความสัมพันธ์ที่ทำงานกับชีวิตส่วนตัวชัดเจนขึ้นทุกวันสร้างความขัดแย้งภายในระหว่างหน้าที่ต่อครอบครัวกับความอยากได้ความรักที่แท้จริง ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อนายแพทย์เจมส์มิเชลเข้ามาเป็น resident ใหม่ในภาควิชาหัวใจ เขาเป็นแพทย์วัยสามสิบสี่อย่ามาแล้วย้ายมาจากโรงพยาบาลแวนคูเวอร์เจเนอรัลพร้อมประวัติอันน่าประทับใจและชื่อเสียงด้านเทคนิคผ่าตัดหัวใจแบบใหม่ที่ทำให้เธอสนใจในฐานะมืออาชีพทันที ตอนแรกเป็นแค่การปรึกษาเคสอยากร่วมทำวิจัยและความสัมพันธ์แบบอาจารย์ลูกศิษย์ตามธรรมชาติ แต่เธอกลับเริ่มตั้งตารอการเจอกันแบบมืออาชีพในแบบที่ต่างออกไปจากเพื่อนร่วมงานคนอื่น หมอเจมส์ฉลาดแต่ไม่หยิ่งทะเยอทะยานแต่ไม่โหดและมีความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจเวลาปรึกษาเรื่องงาน ต่างจากสามีที่ไม่เคยเข้าใจความกดดันของงานแพทย์หมอเจมส์เข้าใจโดยสัญชาตญาณถึงน้ำหนักของความรับผิดชอบและผลกระทบทางอารมณ์ที่มีต่องานของพวกเขา การคุยเรื่องคนไข้หลังเลิกงานค่อยๆกลายเป็นการคุยเรื่องส่วนตัวเป้าหมายชีวิตความฝันและความยากลำบากในการรักษาความสัมพันธ์เมื่อทำงานหนัก บทสนทนาเหล่านี้ให้ความเชื่อมโยงทางใจที่เธอโหยหามานานแต่หาไม่ได้จากการแต่งงานแบบจัด ครั้งแรกที่ไปกินข้าวนอกโรงพยาบาลเธอบอกตัวเองว่านี่คือการสร้างเครือข่ายวิชาชีพแต่คืนนั้นพวกเขาคุยกันยาวเกินเรื่องการแพทย์คุยเรื่องหนังสือการท่องเที่ยวความฝันและการเปิดใจที่เธอไม่ได้ทำมานานหลายปี เธอเริ่มใช้เทคโนโลยีเพื่อติดต่อกันนอกเวลางานโทรศัพท์เครื่องที่สองบัญชีอีเมลเข้ารหัสและความระวังตัวสุดขีดเพื่อให้เจอกันโดยไม่มีใครสงสัย การวางแผนซับซ้อนเพื่อรักษาความลับเพิ่มความตื่นเต้นทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตมากที่สุดในรอบหลายปี เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่แต่งงานแบบจัดที่เธอได้สัมผัสความดึงดูดทางอารมณ์และร่างกายที่เคยแค่อ่านในนิยาย หมอเจมส์ทำให้เธอรู้สึกถูกมองเห็นถูกเข้าใจและถูกปรารถนาในแบบที่สามีไม่เคยทำได้แม้จะพยายามมานานหลายปี ชีวิตสองหน้าเกิดขึ้นจากความแตกต่างนี้ กลางวันเป็นภรรยาสมบูรณ์แบบที่รักษาภาพลักษณ์ทั้งบ้านและสังคมตกดึกกลายเป็นผู้หญิงที่เต็มเปี่ยมด้วย passion ในอ้อมแขนคนที่เข้าใจเธอจริงๆ สิ่งที่เริ่มจากความชื่นชมทางวิชาชีพ กลายเป็นความหลงใหลที่ครอบงำความคิดของเธอทั้งในและนอกโรงพยาบาล การนัดเจอวิวัฒนาการจากดื่มหลังเลิกงานไปเป็นการนัดหมายลับๆในโรงแรมหรูใจกลางเมืองโดยอำพรางว่าเป็นประชุมวิชาการหรือเคสฉุกเฉินที่ต้องค้างคืน เธอกลายเป็นเจ้าแห่งการโกหกสร้างเคสผ่าตัดฉุกเฉินปลอมเพื่อหายตัวไปสุดสัปดาห์หรือแต่งเรื่องสัมมนาต่อเนื่องเพื่อไปเที่ยวลับๆที่มอนทรีออลกับออตตาวา ใบประกอบวิชาชีพแพทย์ทำให้คำโกหกของเธอน่าเชื่อถือสุดๆใครจะไปสงสัยว่าศัลยแพทย์หัวใจอยากอัปเดตความรู้เพื่อช่วยชีวิตคน ความผูกพันทางอารมณ์ลึกซึ้งขึ้นทุกครั้งที่เจอกัน หมอเจมส์เข้าใจความกดดันในงานของเธอในแบบที่สามีไม่มีวันเข้าใจเขายืนยันความรู้สึกเธอสนับสนุนความทะเยอทะยาน พวกเขาคุยกันนานหลายชั่วโมงเรื่องความฝันเขาอยากเปิดคลินิกหัวใจส่วนตัวเธออยากนำงานวิจัยระดับโลก เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอรู้สึกถูกมองเห็นตัวตนจริงๆไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ แต่ความสัมพันธ์นี้เริ่มสร้างปัญหาอันตราย ทั้งคู่เริ่มเสี่ยงมากขึ้นเจอกันที่ร้านอาหารใกล้โรงพยาบาลจูบกันในบันไดหนีไฟโรงพยาบาลคุยเรื่องส่วนตัวเสียงดังจนเพื่อนร่วมงานได้ยิน ความตื่นเต้นที่เกือบถูกจับได้กลายเป็นสิ่งเสพติดไม่ต่างจากตัวความสัมพันธ์เอง เธอเปิดบัญชีลับเพื่อใช้จ่ายของขวัญราคาแพงและทริปหรูเงินเดือนส่วนหนึ่งและเงินวิจัยถูกโอนไปโดยไม่ให้สามีรู้ นาฬิกาแบรนด์เนมทริปสุดสัปดาห์ดินเนอร์ร้านมิชลินต้องใช้เงินที่อธิบายไม่ได้ เมื่อความสัมพันธ์เข้มข้นขึ้นหมอเจมส์เริ่มกดดันให้เธอตัดสินใจถาวร เขาพูดตรงๆว่าอยากมีอนาคตด้วยกันขอให้เธอทิ้งการแต่งงานแบบจัดเพื่อสร้างชีวิตที่แท้จริงจากความรักไม่ใช่หน้าที่ครอบครัว เขาเคยหย่าแล้วและพร้อมจะทุ่มเทให้คนที่จริงจังเท่าเขา แต่คำกดดันของเขากลับสร้างความกดดันที่เธอรับไม่ไหว เขาค่อยๆบอกไปว่าความสัมพันธ์ลับๆนี้ยั่งยืนไม่ได้ถ้าเธอไม่ยอมทิ้งสามีเขาอาจต้องจบทุกอย่าง การขู่ที่จะเสียเขาไปรู้สึกเหมือนโลกถล่มแต่การทิ้งการแต่งงานและทำลายชื่อเสียงครอบครัวก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน ชีวิตสองหน้าที่เคยตื่นเต้นและรู้สึกเป็นอิสระกลายเป็นกับดักที่พร้อมบดขยี้ทุกอย่างที่เธอสร้างมา สมองวิศวกรของสามีเก่งเรื่องจับ pattern และความผิดปกติการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเธอเริ่มซ่อนไม่อยู่ เธอทำงานดึกกว่าปกติอ้างเคสฉุกเฉินบ่อยๆโดยเฉพาะวันที่มีนัดครอบครัวหรืองานสังคม พฤติกรรมกับโทรศัพท์น่าสงสัยสุดๆเอาไปเข้าห้องน้ำด้วยวางคว่ำหน้าตอนกินข้าวเวลามีข้อความเด้งเธอมองด้วยสีหน้าที่ดูส่วนตัวเกินกว่าข้อความงาน แม้จะอ้างตลอดว่าเป็นเพื่อนร่วมงานหรือวารสารการแพทย์ ความผิดปกติทางการเงินเริ่มจากเล็กๆแต่ค่อยๆชัดเจนค่าบัตรเครดิตร้านอาหารที่เขาไม่เคยไปด้วยกันการถอนเงินสดที่อธิบายไม่ได้ของแพงที่เธอบอกว่าเพื่อสร้างเครือข่ายวิชาชีพ เมื่อเขาถามคำตอบดูน่าเชื่อถือทางการแพทย์แต่ฟังแล้วเหมือนซ้อมมา ที่น่ากลัวกว่านั้นคือความห่างเหินทางใจเธออยู่แต่ตัวแต่ใจลอยในงานครอบครัวและงานสังคม ชีวิตใกล้ชิดแทบไม่มีบทสนทนายังตื้นเขิน ทุกครั้งที่เขาพยายามคุยตรงๆเธอก็ปัดไปด้วยความเครียดงานความรับผิดชอบชีวิตความตายและแรงกดดันจากการเป็นหัวหน้าภาค จุดแตกหักเกิดเมื่อเพื่อนครอบครัวบอกว่าเห็นเธอกับผู้ชายคนหนึ่งในร้านอาหารหรูรายละเอียดท่าทางใกล้ชิดเกินกว่าจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน คืนนั้นเขาตัดสินใจจ้างนักสืบเอกชนแม้รู้สึกเหมือนทรยศต่อการแต่งงานแต่ความสงสัยทำให้เขารู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในบ้านตัวเอง ไม่กี่วันนักสืบสืบก็ได้หลักฐานที่ทำลายทุกอย่างภาพถ่ายจูบมือในร้านอาหารจูบกันในลานจอดโรงพยาบาลเข้าโรงแรมด้วยกันในวันที่อ้างว่ามีประชุมวิชาการ วันอังคารเย็นสามีโยนภาพถ่ายลงบนโต๊ะกินข้าวแปดปีเสียงเขาเย็นเยือกด้วยความโกรธและความทรยศแปดปีที่ฉันสนับสนุนอาชีพเธอไปงานแพทย์กับเธอเล่นบทสามี perfect ขณะที่เธอเล่นบทภรรยา perfect ตอนกลางวันแล้วไปเป็นของคนอื่นตอนกลางคืน ความรุนแรงในคำพูดน่าตกใจจากผู้ชายที่เคยควบคุมตัวได้ดีเสมอ เขาโยนภาพถ่ายกระจายเต็มโต๊ะแต่ละรูปคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ เธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไรลงไปไม่ใช่แค่กับฉันแต่กับทั้งสองครอบครัวอาชีพเธอทุกอย่างที่เราสร้างมา คำขู่ของเขารวดเร็วและครอบคลุมเขาจะแจ้งความผิดจรรยาบรรณให้คณะกรรมการแพทย์จนใบประกอบวิชาชีพถูกพักใช้ จะแจ้งหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองว่าการแต่งงานเป็นการหลอกลวงเพื่อใบเขียวอาจถูกเนรเทศ จะบอกทั้งสองครอบครัวและชุมชนทั้งหมดเรื่องชู้ทำลายชื่อเสียงที่เธอสร้างมานานหลายปี ที่น่ากลัวที่สุดคือเขามีหลักฐานการยักยอกเงินบัญชีลับการโอนเงินวิจัยไปใช้ส่วนตัวซึ่งอาจกลายเป็นคดีอาญา เธอมีเวลาถึงวันศุกร์เขาพูดเย็นชาจบความสัมพันธ์นี้ขอโทษฉันและทั้งสองครอบครัวต่อหน้าสาธารณะแล้วใช้ชีวิตที่เหลือชดใช้ความผิดนี้มิฉะนั้นฉันจะทำลายทุกอย่างอาชีพสัญชาติชื่อเสียงครอบครัวทุกอย่าง คำขาดชัดเจนและทำลายล้าง แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือการจบความสัมพันธ์ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นหมอเจมส์ก็ส่งคำขาดของตัวเองเลิกกับสามีเดี๋ยวนี้แล้วมาสร้างชีวิตจริงกับฉันหรือฉันจะเปิดโปงทุกอย่างให้คณะกรรมการแพทย์เอง ฉันเบื่อที่เป็นความลับสกปรกของเธอแล้วเขาพูดในร้านกาแฟใจกลางเมืองถ้าเธอเลือกเขามากกว่าฉันฉันจะทำให้ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงแบบไหน คำขู่เหมือนมีดกรีดใจคนที่เคยบอกว่ารักและเข้าใจเธอกลับใช้ความรู้ความลับนั้นเป็นอาวุธ สามีเริ่มติดตามโทรศัพท์ติดตามบัตรเครดิตและตามตัวเธออิสระที่เคยมีในการไปหาชู้หายไปหมด ที่แย่กว่านั้นคือคณะกรรมการแพทย์ได้รับแจ้งเบาะแสแบบไม่ระบุตัวตนเรื่องความสัมพันธ์ต้องห้ามระหว่างหัวหน้าและลูกศิษย์การสอบสวนยังอยู่ในขั้นต้นแต่เธอรู้ว่าเป็นแค่เรื่องเวลา เพื่อนร่วมงานเริ่มมองเธอแปลกๆห้องเงียบเมื่อเธอเดินเข้าไปมีการสบตากันลับหลัง อาชีพที่สร้างมานานพังทลายการแต่งงานพังไม่เหลือซากคนรักที่เสี่ยงทุกอย่างเพื่อกลับขู่ทำลายเธอถ้าไม่ทิ้งทุกอย่างเพื่อเขา ในวินาทีที่สิ้นหวังสุดขีดทางออกที่มืดมนกว่าก็ผุดขึ้นในหัว ถ้าต้องมีคนหายไปเพื่อช่วยชีวิตเธอบางทีคนนั้นควรเป็นคนที่กำลังขู่ทำลายสิ่งที่เหลืออยู่ของเธอ เธอนัดหมอเจมส์ที่อพาร์ตเมนต์ของเขาโดยอ้างว่าจะให้คำตอบที่เขาต้องการ สถานที่เหมาะสมสุดๆโดดเดี่ยวเป็นส่วนตัวไกลจากโรงพยาบาลที่ความสัมพันธ์เริ่มต้น เธอบอกสามีว่าต้องไปประชุมวิชาการที่ออตตาวามี alibi ค้างคืน หมอเจมส์รออยู่พร้อมแชมเปญและดอกไม้มั่นใจว่าเธอเลือกความรักในที่สุด อพาร์ตเมนต์ตกแต่งโรแมนติกเทียนไขเปิดเพลงเบาๆมีรูปสถานที่ที่เคยคุยกันว่าจะไปด้วยกัน เขายกจดหมายลาออกจากโรงพยาบาลไว้แล้วพร้อมย้ายไปไหนก็ได้เพื่อเริ่มต้นใหม่กับเธอ ฉันรู้ว่าเธอจะเลือกถูกเขากอดเธอทันทีที่เปิดประตู แต่เมื่อเธอบอกว่าการจากไปเป็นไปไม่ได้เพราะผลที่จะตามมาจะทำลายทั้งอาชีพและครอบครัวความโรแมนติกของเขากลายเป็นความโกรธทันที การโต้เถียงรุนแรงขึ้นเขาต่อว่าเธอว่าใช้เขาเป็นที่ระบายอารมณ์แต่ไม่เคยคิดจะจริงจัง เธอเล่นเกมกับฉันมาหลายเดือนนำฉันมาเป็นหุ่นเชิดทางอารมณ์ขณะที่ยังเล่นบทภรรยา perfect ที่บ้าน การโต้เถียงกลายเป็นการใช้กำลังเมื่อเขาคว้าข้อมือเธอไม่ให้เดินออกไป ความรู้กายวิภาคจากการฝึกผ่าตัดหลายปีกลายเป็นอาวุธ การต่อสู้สั้นแต่เด็ดขาดการเคลื่อนไหวที่แม่นยำตัดเส้นเลือดแดงใหญ่คารอทีดทำให้เสียเลือดอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาที เธอมองด้วยความสยองขวัญขณะที่ผู้ชายที่เคยบอกรักนอนจมเลือดตายคาคอนโดตาเต็มไปด้วยความตกใจและทรยศ สัญชาตญาณแพทย์สั่งให้ช่วยแต่เธอตัดสินใจอย่างเย็นชาปล่อยให้เขาตาย การจัดฉากเป็นระบบและมืออาชีพเธอสร้างหลักฐานการล้มหัวฟาดโต๊ะจัดร่างให้ดูเหมือนอุบัติเหตุและลบรอยการต่อสู้ ความรู้ทางการแพทย์ทำให้เธอปั่นหลักฐานได้อย่างแนบเนียน จากนั้นเธอจึงโทรแจ้งความเล่นบทเพื่อนร่วมงานที่ตกใจสุดขีดที่มาพบศพโดยบังเอิญ การแสดงของเธอเนียนมากใบประกอบวิชาชีพทำให้คำให้การน่าเชื่อแต่ตำรวจจับพิรุธได้ทันที อพาร์ตเมนต์มีร่องรอยการต่อสู้ที่ไม่ตรงกับการล้มธรรมดารอยเลือดกระเซ็นบอกว่ามีการเคลื่อนไหวขณะเลือดไหลซึ่งคนสลบทำไม่ได้ที่น่าสงสัยที่สุดคือเธอรู้รายละเอียดบาดแผลมากเกินไปและบรรยายอาการแบบเย็นชาเหมือนทำ autopsy เอง ผลชันสูตรศพบาดแผลแม่นยำเกินอุบัติเหตุมุมและความลึกต้องใช้ความรู้กายวิภาค มีรอยป้องกันตัวที่มือผู้ตายข้อมูลดิจิทัลเปิดเผยข้อความนับพันที่เผยการขู่และความสิ้นหวัง สามีที่อยากให้เธอรับโทษส่งหลักฐานการนอกใจและแรงกดดันจากทุกด้านให้ตำรวจ เพื่อนร่วมงานให้การว่าเธอมีพฤติกรรมแปลกๆมาหลายสัปดาห์พลาดรายละเอียดเคสสำคัญใจลอยตอนผ่าตัด ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงว่าเธออยู่ที่นั่นนานเกินประชุมสั้นๆภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหน้ากากของหมอปริยาพังทลายเผยให้เห็นผู้หญิงสิ้นหวังที่ใช้ทักษะการแพทย์ฆาตกรรมแทนที่จะยอมรับผลจากการตัดสินใจของตัวเอง การพิจารณาคดีของหมอปริยากลายเป็นคดีอาญาที่วงการแพทย์แคนาดาจับตามองมากที่สุด สื่อทั่วอเมริกาเหนือลงข่าวทุกวันตั้งแต่การล่มสลายของศัลยแพทย์หัวใจชื่อดังไปจนถึงการที่เธอใช้ความรู้การแพทย์เป็นอาวุธฆ่า ห้องพิจารณาคดีแน่นทุกวันมีทั้งแพทย์ชุมชนอินเดียแคนาดาและผู้ที่สนใจโศกนาฏกรรมชีวิตที่เคยดู perfect อัยการนำเสนอเธอในฐานะฆาตกเลือดเย็นที่วางแผนมาอย่างดีใช้ความรู้กายวิภาคฆ่าอย่างมีประสิทธิภาพ แสดงให้คณะลูกขุนดูว่าความแม่นยำที่เคยช่วยชีวิตถูกใช้ฆ่าคนตายอย่างโหดร้าย หลักฐานท่วมท้นข้อความนับพันภาพวงจรปิดพยานและหลักฐานทางกายภาพชี้ชัดว่าฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ฝ่ายจำเลยพยายามนำเสนอเธอเป็นเหยื่อของการแต่งงานแบบบังคับความกดดันวิชาชีพและชู้ที่ขู่ทำลายชีวิต พยายามลดจากฆาตกรรมมาเป็นฆ่าผิดโดยเจตนาอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุจากความตื่นตระหนก แต่เมื่อเธอขึ้นให้การเธอกลับแสดงความเย็นชาไม่สำนึกผิดจริงยังคงโทษคนอื่นและอธิบายว่าถูกบังคับให้ทำ ทำให้ภาพเหยื่อพังไม่เหลือ หลังพิจารณาสามสัปดาห์คณะลูกขุนกลับคำตัดสินฆาตกรรมระดับสอง ผู้พิพากษาสั่งจำคุกสิบห้าปีต้องนั่งอย่างน้อยสิบปีและเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพแพทย์ถาวร สังคมแพทย์แคนาดาเปลี่ยนนโยบายครั้งใหญ่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีความไม่เท่าเทียมทางอำนาจ โรงเรียนแพทย์เพิ่มวิชาจริยธรรมกรณีศึกษาเคสนี้โดยเฉพาะ ชุมชนอินเดียแคนาดาต้องทบทวนความคาดหวังทางวัฒนธรรมและแรงกดดันครอบครัวที่ผลักเธอจนมุม ปัจจุบันเธอรับโทษอยู่ที่เรือนจำหญิงแกรนด์วัลเล่ในออนแทรีโอทำงานห้องสมุดเรือนจำและถูกประเมินว่าเป็นนักโทษตัวอย่าง แต่จิตแพทย์ที่ตรวจบอกว่าเธอยังคงมองตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์มากกว่าคนผิด คดีนี้ยังคงเป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าความกดดันจากการรักษาภาพลักษณ์ perfect สามารถนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ทำลายทุกคนที่เกี่ยวข้องกับหน้ากากที่สร้างขึ้นอย่างแนบเนียนนั้น